ในประวัติศาสตร์จีนยุคศักดินา ราชวงศ์ชิงมักถูกกล่าวถึงด้วยวลีที่ว่า ยุคทองรุ่งเรืองเริ่มเสื่อมถอย ยุคกลางของเจียชิงเริ่มตกต่ำ ยุคกลางฟื้นฟูของถงจื้อและกวงสวี่ เพื่อสรุปภาพรวมของประเทศในช่วงต่างๆ แม้ว่าจะครองราชย์เพียง สิบสี่ ปีและสวรรคตเมื่อพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา แต่จักรพรรดิถงจื้อ ไม่เคยมีวันใดได้เป็นกษัตริย์อย่างแท้จริงเลย พระองค์ถูกควบคุมและกักขังราวกับหุ่นเชิด โดยซูสีไทเฮา จึงอาจถือได้ว่าเป็นจักรพรรดิที่อ่อนแอและโชคร้ายที่สุดของราชวงศ์ชิงกอ ถงจื้อเป็นจักรพรรดิองค์ที่สิบของราชวงศ์ชิงคอ เนื่องจากขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์จึงไม่สามารถแบกรับภาระการปกครองราชการแผ่นดินได้ ซูสีไทเฮาอาศัยช่องทางนี้จึงได้ม่านห้อยลงมาเพื่อปกครองและรวบอำนาจทั้งหมดไว้ในมือ ซ้ำร้ายพระนางยังบังคับให้ถงจื้ออภิเษกสมรสกับพระสนมเอกซูซุนหวงกุ้ยโฟย อย่างไรก็ตาม เนื่องด้วยความไม่พอใจซูสีไทเฮาและสนิทสนมกับซืออันไทเฮามากกว่า ถงจื้อจึงทำตามคำแนะนำของซืออันโดยสถาปนาอาลูเทอร์ซื่อ ขึ้นเป็นจักรพรรดินี ซึ่งก็คือเซียวเจอี้หวงโฮ อาหลูเทอร์ซื่อ มีถิ่นกำเนิดจากกองธงเหลืองขอบของแมนจู แต่เดิมมาจากกองธงน้ำเงินของมองโกลอ นางเป็นจักรพรรดินีเพียงองค์เดียวของ ชิงมูจง ถงจื้อ และเป็นจักรพรรดินีต้าชิงเพียงองค์เดียวที่ได้รับการสถาปนาจากกองธงแปดของมองโกลอ นอกจากนี้นางยังเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดินีของราชวงศ์ชิงเท่านั้นที่ได้รับพิธีการอภิเษกสมรสครั้งใหญ่เมื่อแต่งงานกับจักรพรรดินี หลังจากถงจื้อสวรรคตได้ เจ็ดสิบห้า วันจักรพรรดินีอาหลูเทซื่อก็สิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันและถูกฝังไว้ในสุสานหุยหลิงร่วมกับถงจื้อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากญี่ปุ่นยอมจำนน พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของสุสานหุยหลิงไม่ได้รับการดูแลอย่างดี จึงทรุดโทรมลงอย่างมาก ประกอบกับปัญหาการปล้นสุสานที่แพร่หลาย สุสานหุยหลิง จึงถูกพวกมันขุดค้นและนำทองคำ เงินและอัญมณีล้ำค่าไปเป็นจำนวนมาก มีเรื่องแปลกประหลาดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เมื่อขุดสุสานของจักรพรรดิธงจื้อ พระศพของพระองค์เน่าเปื่อยไปแล้ว แต่พระศพของจักรพรรดินีอาหลูเทอซื่อกลับไม่มีร่องรอยของการเสื่อมสลายตามกาลเวลา ยังคงรักษาสีหน้าสดใสไว้ได้ พวกโจรปล้นสุสานด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงตัดสินใจผ่าท้องพระนาง หลังจากผ่าแล้ว พวกเขาต่างตกใจเมื่อเห็นว่าลำไส้ยังคงสภาพเดิม โผล่ออกมาและยังไม่เน่าเปื่อยแม้แต่น้อย ทั้งสองพระองค์ถูกฝังอยู่ในสุสานเดียวกันภายใต้สภาพอุณหภูมิแสงสว่างและอากาศที่เหมือนกันในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วเหตุใดปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้จึงเกิดขึ้นได้ ตามที่นักวิทยาศาสตร์กล่าวไว้ มีสามเหตุผลหลัก การไม่มีอาหารในลำไส้ ในลำไส้ของจักรพรรดินีอาหลูเทอซื่อไม่มีอาหารเลยแสดงว่าพระนางไม่ได้เสวยอะไรก่อนสิ้นพระชนม์ สิ่งนี้ทำให้จุลินทรีย์ไม่สามารถโจมตีได้ สมมติฐานนี้สอดคล้องกับการที่พระนางทรงอดอาหารจนสิ้นพระชนมเครื่องประดับหยกที่ฝังตาม ในช่วงที่สิ้นพระชนมีสิ่งของที่ทำจากหยกจำนวนมาก ถูกฝังตามพระนางตามบันทึกมีเครื่องหยกถึงสามร้อยชิ้นถูกฝังร่วม จำนวนหยกนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญสร้างอุณหภูมิที่สมบูรณ์แบบภายในโลงพระศพ ทำให้พระศพไม่เน่าเปื่อยจอโครงสร้างโลงพระศพโลงพระศพของจักรพรรดินีถูกทำขึ้นจากไม้สองชั้นหนาอากาศแทบไม่สามารถซึมเข้าไปได้ซึ่งจำกัดผลกระทบจากภายนอกให้น้อยที่สุดช่วยให้พระศพยังคงสภาพสมบูรณ์ถงจื้อเป็นพระโอรสองค์เดียวของจักรพรรดิเซียนเฟิงและพระสนมอีกุยเฟยซึ่งก็คือซูสีไทฮาวอ เมื่อจักรพรรดิเซียนเฟิงสวรรคต กองทัพอังกฤษและฝรั่งเศสได้บุกเข้าปักกิ่งเซียนเฟิงจึงหนีไปยังพระราชวังเย่อเหอและมอบหมายราชการแผ่นดินให้แก่พระอนุชาคือกงชินหวังอี้ซิน ในปีที่สิบเอ็ด แห่งรัชสมัยเซียนเฟิง ที่เย่อเหอ ใจฉุน วัยห้าขวบ ได้รับสถาปนาเป็นองค์รัชทายาท พร้อมกันนั้นจักรพรรดิเซียนเฟิงได้มอบตราตั้งแก่ขุนนางผู้ใหญ่แปดคนให้เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเพื่อช่วยเหลือองค์รัชทายาทซึ่งเรียกว่าขุนนางผู้ใหญ่แปดคนที่ได้รับมอบหมายจากพระบรมราชโองการ เนื่องจากยังทรงพระเยาว์มีนิสัยชอบเล่นสนุก ประกอบกับพระมารดาที่มีความทะเยอทะยานต้องการให้พระโอรสเก่งกาจอย่างรวดเร็ว องค์ชายใจฉุนจึงถูกยัดเยียดตำราต่างๆเกี่ยวกับคัมภีร์การปกครองประเทศและการปกครองประชาชนเมื่อรู้สึกถึงแรงกดดันพระองค์ก็เกิดความเบื่อหน่ายการต้องนั่งอ่านหนังสือข้ามคืนโดยไม่ได้พักผ่อนทำให้ใจฉุนยิ่งหวาดกลัวพยายามหลีกเลี่ยงและตีตัวออกห่างจากการเรียนจนกระทั่งพระชนมายุสิบหกพรรษาองค์รัชทายาทก็ยังไม่สามารถอ่านฎีกาฉบับหนึ่งได้อย่างคล่องแคล่ว การเรียนที่ละเลยเข้าหูซ้ายออกหูขวาทำให้ซูสีไทเฮายิ่งกริ้วและกระตือรือร้นที่จะให้พระโอรสเรียนมากขึ้นพระนางมีความเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความปรารถนาที่จะให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแต่ทุกอย่างกลับเลวร้ายลงเท่านั้นถงจื้อไม่เพียงแต่ไม่ตั้งใจศึกษาแต่ยังใช้ชีวิตอย่างสะเพลอีกด้วย หลังจากจักรพรรดิเซียนเฟิงสวรรคตใจฉุนขึ้นครองราชย์โดยมีราชศพคือถงจื้อแต่ก็ยังคงนิสัยเดิมละเลยราชการแผ่นดินแสดงให้เห็นว่าเป็นกษัตริย์ที่ขาดความสามารถจนกระทั่งถึงคราวต้องสถาปนาจักรพรรดินีถงจื้อก็ไม่สนใจปล่อยให้ซูสีและซืออันไทเฮาทั้งสองพระองค์เป็นผู้จัดการ ในบรรดานางสนมและสตรีที่สมัครเข้ารับคัดเลือกมีเพียงสองคนเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นจักรพรรดินีอาหลูเทอสื่อธิดาของหานหลงเสนาบดีผู้ช่วยฉงฉีและซาจี้ฟู่ฉาสื่อธิดาของยนีเวียนไวลางเฟิงซิวในสายตาของซูสี พระนางไม่ชอบอาหลูเทอซื่อตั้งแต่แรก อีกทั้งนางเกิดปีขาน ส่วนพระนางเกิดปีมะแม ซึ่งจะขัดแย้งกันเสือกินแพะ ดังนั้นซูสี จึงหาทางโค่นล้มนางทุกวิถีทาง พระนางอ้างว่าอาหลูเท่ซื่อเป็นคนมองโก และตั้งแต่สมัยยงเจิ้ง ก็ไม่มีธรรมเนียมการสถาปนาสตรีมองโกเป็นจักรพรรดินีแล้ว ในขณะที่ ซาจี้ฝูฉาซือสืบเชื้อสายมาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงของเสียวเสียนฉุนห่วงโฮซูสีจึงโปรดปรานและแนะนำนาง พระนางเห็นว่าสิ่งสำคัญของการเป็นจักรพรรดินีคือการบริหารจัดการวังหลังให้ดี ดังนั้นการสถาปนาผู้ที่มีสายเลือดขุนนางผู้สูงศักดิ์ดี ทั้งยังสง่างามและอ่อนโยนอย่างยิ่งจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ส่วนธิดาของผู้มีการศึกษา แม้จะฉลาดเฉลียว แต่มีความเสี่ยงที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับราชการแผ่นดินเช่นอาหลูเทอซื่อก็ไม่ควร แม้จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากซูสี อาหลูเทซื่อก็ยังเป็นที่รักใคร่อย่างยิ่งของซืออันไทฮาว ถงจื้อได้รับการเลี้ยงดูจากซืออันตั้งแต่เด็กจึงเข้าข้างพระนางต่อต้านซูสี ดังนั้นจักรพรรดิถงจื้อจึงทำตามคำแนะนำของซืออันไทเฮาสถาปนาอาหลูเทอซื่อเป็นจักรพรรดินีและแต่งตั้งซาจี้ฟูชาซื่อเป็นพระสนมเอกคุยหนอ การตัดสินใจที่ใช้อารมณ์ของจักรพรรดิถงจื้อครั้งนี้ได้นำไปสู่การแต่งงานที่ไม่สมบูรณ์เลยทำให้อาหลูเทซื่อกลายเป็นจักรพรรดินีที่โชคร้ายที่สุดคนหนึ่งของราชวงศ์ชิงกอ แม้จะมีตำแหน่งเป็นจักรพรรดินีแต่นางก็ไม่มีอำนาจใดๆเลย เนื่องจากถงจื้อมีความสามารถน้อย และราชการแผ่นดินถูกซูสีครอบงำซ้ำร้าย พระนางยังยึดครองอำนาจในวังหลังด้วย เรื่องใหญ่เรื่องเล็กล้วนต้องผ่านซูสี บางครั้งจักรพรรดินีก็ยังถูกเรียกเข้าวังไทเฮาเพื่อฟังคำตำหนิ และบางทีก็ถูกทำโทษด้วยการโบยอ พระนางยังห้ามไม่ให้ถงจื้อและจักรพรรดินีใกล้ชิดสนิทสนมกันอีกด้วย สำหรับฮุยเฟยถงจื้อก็ไม่สนใจเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นทรงคิดว่านางเป็นสายตาและหูของไทเฮา อาจจะนำเรื่องไปรายงานจึงยิ่งตีตัวออกห่างไม่แตะต้องฮุยเฟยเลย สิ่งนี้ทำให้ซูสีเข้มงวดมากขึ้น และยิ่งห้ามไม่ให้จักรพรรดิและจักรพรรดินีอยู่ร่วมกันอย่างเด็ดขาด พระนางสั่งให้คนติดตามพฤติกรรมทั้งหมดของพระองค์และจักรพรรดินี เพราะกลัวว่าพระนางจะข่มเหงต่อไป ถงจื้อโกรธจึงตัดสินใจบูรณะพระราชวังคฤดูร้อน ซึ่งถูกทำลายโดยกองกำลังร่วมอังกฤษฝรั่งเศสในสงครามฝิ่นครั้งที่สองเพื่อถวายแก่ไทเฮาทั้งสองพระองค์ จุดประสงค์ของพระองค์คือต้องการผลักซูสีออกจากวังหลวง เพื่อที่พระองค์จะได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจ โดยไม่ต้องถูกซักถาม แต่การสร้างพระราชวังนั้นต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อย ในช่วงที่ครองราชย์พระองค์ไม่ได้ดูแลราชการแผ่นดินมากนัก ซูสีเป็นผู้ดูแลราชการแผ่นดินทั้งหมด ในขณะที่เกิดความวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง งบประมาณที่ได้มาจึงไม่มาก อีกทั้งยังใช้จ่ายไปเรื่อยๆจนหมดสิ้น ถงจื้อถึงกับต้องเรียกร้องให้ขุนนางทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊ร่วมกันบริจาคเงินส่วนตัว ในขณะเดียวกันทุกเดือนพระองค์จะเสด็จไปตรวจการก่อสร้างด้วยพระองค์เองเป็นเวลาหลายวันเพื่อความสำราญนอกเมืองหลวง เพื่อหนีจากการควบคุมของพระมารดา พระองค์ต้องการหลุดพ้นจากพระราชวังที่อับชื้นและน่าเบื่อหน่ายนี้ จึงหาทางหนีออกจากวังทั้งกลางวันกลางคืน ถงจื้อมักจะแอบออกจากเมืองหลวง พร้อมกับขันทีไปยังซ่องโสเพณีเพื่อสังสรรค์กับนางคณิกาเพื่อคลายความเศร้า บางวันพระองค์เล่นสนุกตั้งแต่ค่ำจนรุ่งเช้า กลับไม่ทันเข้าเฝ้า ทำให้ขุนนางทั้งหลายต้องยืนรอเป็นชั่วโมง แม้จะถูกตำหนิพระองค์ก็ยังคงนิสัยเดิม ต่อมาเนื่องจากการเที่ยวกับโสเพณีมากเกินไป จักรพรรดิถงจื้อเริ่มมีอาการของ โรคซิฟิลิส สุขภาพจึงทรุดโทรมลงเรื่อยๆ จักรพรรดินีต้องถูกจับตามองและถูกทรมานทั้งกลางวันกลางคืน วันหนึ่ง นางไปเยี่ยมจักรพรรดิร้องไห้ขอให้ถงจื้อได้สติ รีบรักษาพระองค์แล้วขึ้นมาบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อที่ไทเฮาจะได้ไม่ครองอำนาจและทำร้ายนางอีกต่อไป แต่โชคร้าย ในขณะนั้นซูสีก็มาเยี่ยมจักรพรรดิพอดี ได้ยินเข้าจึงโกรธจัดและตบหน้าจักรพรรดินีอย่างแรง จักรพรรดินีตกใจไม่ทันหลบ ล้มลงกราบ เอามือกุมหน้าด้วยความเจ็บปวด มีบันทึกบางฉบับกล่าวว่าซูสีสั่งให้นางกำนัลจับผมและปิดปากจักรพรรดินี และลงโทษด้วยการโบยสิบที สิ่งนี้ทำให้ถงจื้อตกใจจนหมดสติ แม้จะรู้ว่าซูสีมีชื่อเสียงในด้านความโหดร้ายและแย่งชิงอำนาจ แต่เรื่องการตบจักรพรรดินีที่แพร่สะพัดไปยังขุนนางทั้งหลายก็ทำให้พวกเขาตกใจ ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น เมื่อเห็นภาพจักรพรรดินีถูกทำร้ายอย่างทารุณ และเห็นว่าไทเฮาใช้อำนาจและข่มเหงจักรพรรดิมากเกินไป ถงจื้อก็ยิ่งโกรธทำให้โรคซิฟิลิสที่เป็นอยู่กำเริบหนักขึ้น ไม่กี่วันต่อมาเมื่อพระองค์สวรรคตเพื่อไม่ให้มีการซุบซิบนินทาในราชสำนัก แพทย์หลวงจึงประกาศว่าจักรพรรดิสวรรคตด้วยโรคฝีดาษ อย่างไรก็ตาม ทุกวันนี้ได้มีการยืนยันแล้วว่าโรคซิฟิลิสไม่สามารถทำให้เสียชีวิตกะทันหันเช่นนั้นได้ ดังนั้นสมมติฐานที่ว่าถงจื้อสวรรคตด้วยโรคฝีดาษจึงสมเหตุสมผลกว่า แต่ก็มีคนกล่าวว่าถงจื้อสวรรคตเพราะซูสีไทเฮาเป็นผู้สังหาร พระนางทราบว่าพระองค์เป็นซิฟิลิส แต่ไม่รักษา กลับสั่งให้แพทย์หลวงจัดยาชนิดอื่นที่ทำให้โรคยิ่งทรุดหนัก มีเรื่องเล่ากันว่าถงจื้อเคยตะโกนต่อหน้าซูสีว่าฉันไม่ได้เป็นฝีดาษเธอต้องการทำร้ายฉันให้ตาย จนถึงทุกวันนี้การสวรรคตของพระองค์ก็ยังคงเป็นปริศนา ชีวิตของจักรพรรดิถงจื้อนั้นโชคร้ายอยู่แล้ว แต่หลังจากพระองค์สวรรคต ผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานยิ่งกว่า คือจักรพรรดินีอาหลูเทสือ จักรพรรดิเป็นคนเดียวที่นางสามารถพึ่งพาได้ทุกครั้ง ที่ต้องทนต่อกลโกงและการทรมานของซูสี แต่ตอนนี้พระองค์ไม่อยู่แล้ว นางก็ไม่มีอำนาจ และขุนนางทั้งหลายในราชสำนักเกือบทั้งหมดเป็นคนของพระนาง ด้วยความสิ้นหวัง และความเศร้าโศกอย่างสุดซึ้งต่อการสวรรคต ขององค์จักรพรรดินางจึงอดอาหารฆ่าตัวตาย หลังจากทนทุกข์มาเป็นเวลานาน นางก็ถูกฝังเคียงข้างจักรพรรดิ คิดว่านี่เป็นจุดจบที่สมบูรณ์สำหรับชีวิตทั้งสองในโลกหน้าแล้ว แต่จักรพรรดินีก็ต้องเผชิญกับการปล้นสุสานที่โหดร้าย พวกมันขุดค้นเพื่อเอาทองคำและเงินยังไม่พอ ยังผ่าศพและผ่าท้องของนางเพื่อหาทองอีกด้วย